พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงครับจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับเอเชียบุฟเฟ่ครับผมตั้งอยู่ที่สามแยกกระทุ่มแบนครับจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับนิกโปรโมชั่นสุดฟินนะครับเมื่อไปอิ่มอร่อยกับพรีเมียมบุฟเฟ่ในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดโปรให้แบบจุกๆสี่โปรไปเลยครับผมโปรแรกครับฟินไปกับเมนูปิ้งย่างกับโปรปิ้งย่างวันธรรมดา
ปั่นโป โปรที่สองครับฟินไปกับเมนูแซลมอนซาชิมิครับกับโปรแซลมอนเดย์นั่นเองโปรที่สามครับโปรปันสุขวันครอบครัวนั่นเองครับเมื่อจองไปอิ่มอร่อยที่ร้านกับครอบครัวสามที่นะฮะลูกค้าท่านใดครับอายุเกินเจ็ดสิบปีขึ้นไปทานฟรีไปเลยจ้ามาสามจ่ายสองเท่านั้นเองนะครับโปรที่สี่ครับโปรโมชั่นเดือนเกิดสำหรับเจ้าของเดือนเกิดทานฟรีอีกแล้วติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นได้ทาง Facebook เอเชียบุฟเฟ่นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ครับติดตามสิทธิพิเศษดีๆจากทางร้านได้เลยครับเอเชียบุฟเฟ่ครับรวมเมนูสุดพรีเมียมสี่สัญชาติทั้งไทยจีน ญี่ปุ่น และตะวันตกมากมายกว่า หนึ่งร้อย เมนูผ่านการรังสรรค์จานต่อจานอร่อยครบจบที่เอเชียครับมาเริ่มฟินกันที่พรีเมียมบุฟเฟ่ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตครับขอแนะนำหกตัวเด็ดครับผัดไทยกุ้งแม่น้ำกระเพาะปลาเป่าฮื้อน้ำแดงก๋วยเตี๋ยวเรือวากิวครับปลากระพงทอดน้ำปลาซุปเห็ดทัฟเฟิลครับที่กินกับขนมปังกระเทียมครีมชีสครับซูชิวากิวครับเมนูที่ได้เนื้อวากิวแบบสะใจเมนูกุ้งแม่น้ำเผาที่ทุกโต๊ะต้องสั่งจ้าฟินไปกันต่อครับกับโกบุฟเฟ่ในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตครับเมนูระดับตัวท็อปกว่า ยี่สิบ เมนูพ่อลูกปั่นโปขอแนะนำเมนูที่ห้ามพลาดเลยซูชิหน้าล้นที่มีถึงเจ็ดหน้าด้วยกันครับมีอูนิแบบฉ่ำจ้าเมนูซาชิมิรวมครับมีทั้งแซลมอนทูน่าฮามาจิกุ้งหวานและไข่หวานครับเนื้อย่างไบโอบะครับโฮตาเตะย่างชีสยังมีเมนูเด็ดอีกเพียบอิ่มฟินได้ถึงสองชั่วโมงครึ่งจุกๆไปเลยครับ
อย่าลืมครับไปอุดหนุนเลยนะครับเอเชียบุฟเฟ่ครับตั้งอยู่สามแยกกระทุ่มแบนครับจังหวัดสมุทรสาครโปรดีๆถึงสี่โปรที่เขาจัดไว้ให้ลูกค้าตามไปเลยนะครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ปั่นโปรร้านที่สองครับกับร้านนี้เลยครับมาเมซองคาเฟ่ครับผมตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองฝั่งบรมนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับรับส่วนลดทันทีครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งบิลตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดครับผม
มาเมซองคาเฟ่ครับ กับบรรยากาศสถาปัตยกรรมแบบยุโรป enjoy ไปกับอาหาร homemade ทั้งคาวหวานและเครื่องดื่มฟิน ๆ มาเริ่มต้นความฟินกันที่เมนูซุปเห็ดทัฟเฟิลครัวซอง ตัวซุปที่เป็นสูตรลับเฉพาะครับ ทานคู่กับครัวซองนำเข้าจากฝรั่งเศสแล้วละมุนมาก ๆ เลยละครับ ซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับ ซี่โครงที่ผ่านการหมักซอสกับเครื่องเทศนานกว่า แปด ชั่วโมงนำไปย่างจนได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศ แจ๋วสุดๆ สปาเกตตี้เพสโต้แซลมอนครับ ตัวซอส homemade เจอกับเส้นสปาเกตตี้ top ด้วยแซลมอนแบบแน่นๆ ข้าวผัดต้มยำกุ้ง ซอสต้มยำสูตรเด็ดที่ทางร้านทำเองถึงเครื่องต้มยำสุดๆ กระเพราพริกแห้งไก่ย่างครับ ตัวไก่ย่างทางร้านเนี่ยนำไปซูวี และย่างครับ ได้ไก่ที่หอมนุ่มทานกับข้าวผัด กระเพราพริกแห้งแล้วลงตัวจริงๆ ต่อด้วยของหวานครับ กับเมนูบันนอฟฟี่ เป็นเมนูที่มีความหลากหลายครับ ทั้งโอริโอบดกล้วยหอม วิปครีมสด และผลไม้ที่มาเพิ่มความสดชื่นนั่นเองครับ ไอศครีม homemade โยเกิร์ตเบอร์รี่ครับ ยิ่งทานยิ่งฟินอาฟอกาโต้ครับ ไอศครีมวานิลาครับ ที่ทำจากฝักวานิลาราดมาด้วยกาแฟหอมๆ ทานแล้ว happy มาก ปิดท้ายด้วยเมนูเครื่องดื่มครับ กับเมล็ดกาแฟ House Blend มีทั้งคั่วกลางและคั่วอ่อนกับเมนู signature ส้มแมนดารินพีชครับ ปั่นราดช็อตกาแฟหอมๆ ทางร้านเนี่ยใช้เป็นเนื้อส้มแมนดารินครับ และเนื้อพีชแบบของแท้เลยจ้า ปิดท้ายด้วยกาแฟยูสุครับ น้ำยูสุที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เปรี้ยวสะใจราดช็อตกาแฟหอมๆแล้วดีแบบเต็มสิบ
ไปอุดหนุนกันครับ ร้านมาเมซองคาเฟ่โปรโมชั่นก็จัดให้บอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ครับเขาจะจัดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ หนึ่งสิทธิ์ต่อ หนึ่งบิล ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ก่อนลาจากไปวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง นะครับ ไปอุดหนุนได้เลยที่เล่งหงพระรามสอง สุขุมวิท หกสิบสอง และพันนกตัดใหม่เรามี สาม สาขา
ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ เล่งหงซาลาเปาของนิกเนี่ย ตอนนี้มี สี่ สาขาแล้วปะ
ใช่แล้ว
มีที่สยามนะฮะ มีที่ไบเทคครับ แล้วก็เปิดใหม่เป็น เอส ซี จี บางซื่อสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็ตึกอีตันไทยนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original และสูตรขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่า Herbal House underscore official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ไลน์ แอด at Herbal House ครับ TikTok นะครับ ไป search ว่า Herbal House ได้เลยครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณครับผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มนั่นเองครับเก็บไว้ได้นานอร่อยเข้มข้นทุกเมนูทำอาหารได้ทั้งต้มยำตำแกงสามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ Facebook น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม by เชิญยิ้มฟู้ดของพี่เป็ดเชิญยิ้มครับผม
และสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ครับกับช่วง
พ่อลูกปั่นโป
ปันโป
เที่ยว around the world กิน เที่ยว around the world.